เทปนี้นะครับต้องบอกว่ามาด้วยงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมและเป็น จี แอล อี นะครับซึ่งรถในรุ่นนี้และคันนี้นะครับต้องบอกว่าออปชันเนี่ยมาเต็มจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับด้วยงบประมาณนะครับไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับกับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ AMG นะครับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยมากๆนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ อยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับแน่นอนครับตัว เอ็ม แอล ในตัวปี สองพันสิบห้า เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นเจนสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนโฉมมาเป็น Mercedes-Benz จี แอล อี สองห้าศูนย์ นะครับในส่วนของโมเดล เอ็ม แอล นะครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาเนี่ยห้าล้านกว่าบาทเลยนะพอเป็นโมเดลสุดท้ายเนี่ยออปชันเนี่ยมาแบบครบครันเลยอ่ะ part ชุดแต่งต่างๆก็เป็น AMG Sport Package อยู่แล้วไฟหน้าตัวนี้เป็น Intelligent Light System นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะสามารถเปิดปิดออโต้นะครับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติแล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับมาในส่วนของล้อด้านข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อลาย ห้า ก้านนะครับ AMG นะครับและตัวไซส์ของยางคันนี้นะครับเป็นขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วเลยแล้วก็ยางคันนี้ปีใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสอง คือซื้อไปปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับตัวนี้จุดเด่นเลยนะครับของ เอ็ม แอล คือไซส์ของตัวรถครับค่อนข้างใหญ่เอาเป็นว่าไซส์ของ เอ็ม แอล กับตัว จี แอล อี สองห้าศูนย์ เนี่ยไซส์เท่ากันเลยซึ่งจะมีความแตกต่างในเรื่องของการดีไซน์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับมาคันนี้ก็ได้ฟังก์ชันระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับแล้วก็มีหลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับแล้วก็บันไดข้างเป็นแบบ Sliding Board นะครับก็เพิ่มความสวยงามความสปอร์ตเข้ามามาในส่วนของด้านท้ายฝาท้ายก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าเลยนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็คือความกว้างขวางของ เอ็ม แอล กับ จี แอล อี คือเท่ากันหมดอยู่แล้วครับนี่ครับกระเป๋าเดินทาง สาม สี่ ห้า ใบใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับได้ทั้งปี สิบห้า นะครับเลขไมล์ก็เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองและที่สำคัญนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง เบนซ์ เค ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ Catalog Online ของเราที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เบนซ์เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ใหม่น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันเลยและสำหรับตัว เอ็ม แอล คันนี้นะครับก็ยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ด้วยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ซีซี นะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแล้วที่สำคัญนี่ครับภายในห้องโดยสารของ เอ็ม แอล ความคลาสสิกของ เอ็ม แอล ยังไงก็คือ เอ็ม แอล ยังให้ความอารมณ์แบบคลาสสิกความสวยงามเรียบหรูนะครับนี่ลองดูคอนโซลต่างๆชุดคอนโซลตัวหน้าจอเนี่ยนะครับเรามาดูใกล้ๆหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Command Online นะคือในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันจะมี สอง รุ่นในในโฉมนี้นะครับคือเป็นหน้าจอแบบ เอ็ม บี Audio แบบ ส ยี่สิบ กับหน้าจอแบบ Command Online หน้าจอ Command Online คือแบบนี้ครับ คือไซส์ของจอจะมีความใหญ่กว่า เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ แล้วจะมีรูปโลก รูปโลกตรงนี้คือนี่ครับ Command Online เราสามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตบนรถนะครับ สามารถเข้าไปเล่นในเว็บไซต์แอปพลิเคชันของ Mercedes ได้หมดเลยนี่ครับ และในส่วนของ media ต่างๆนะครับ ก็ยังรองรับบลูทูธก็ยังมี เราก็ยังมีช่องที่เป็นแบบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกฟังเลือกเชื่อมต่อ media ได้หลายรูปแบบเลยนะครับเก๊ะตรงกลางที่มีตำแหน่งวางแก้วน้ำสองตำแหน่งตรงนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้มีทุกคันนะครับของ เอ็ม แอล ซึ่งคันนี้นะครับเป็น gen สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะใส่ฟังก์ชันมาแบบครบครันเลยอ่ะช่องวางแก้วน้ำตัวนี้ก็จะเหมือนพวก จี แอล อี สองห้าศูนย์ จี แอล อี ห้าร้อย อี คือจะมีตัวรักษาอุณหภูมิของแก้วน้ำอ่ะกดไปไฟสีฟ้าขึ้นก็เป็นตัวรักษาอุณหภูมิของความเย็นอ่าตัวนี้ไฟแดงก็จะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับ แล้วก็ส่วนแอร์ก็เป็นแบบ Dual Zone อยู่แล้วนะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะที่เรานั่ง เอ็ม แอล คือจุดเด่นคือเบาะกว้างนี่ครับ หนังนุ่มนั่งสบาย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสีเนี่ยจะเป็นแบบสีแบบ silver beige ด้วยนะครับ ก็ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างมากขึ้นด้วย อันนี้คือมิติของสีที่ช่วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคู่หน้าก็เป็นเบาะ Memory Package ด้วย สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งเนี่ยได้ สามตำแหน่งนะครับ แล้วก็หลังคานี่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof เลยนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ คือให้ option มาแบบเต็มคันเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อครับ มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เอ็ม แอล ก็คือความกว้าง นี่คือจุดเด่นอยู่แล้วครับ นั่ง หนึ่ง คน สอง คน สาม คนนั่งได้เลยแบบสบายๆ แต่ถ้านั่ง สอง คนนี่ครับก็มีพนักเท้าแขน มีที่วางตำแหน่งแก้วน้ำเนี่ยให้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยนะครับ เอาเป็นว่า Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ ลูกค้าไม่จัดคันนี้ถือว่าพลาดมาก เพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ด้วยงบประมาณอย่างที่สันบอกแล้วไม่ถึง สอง ล้านบาทนะ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของ เอ็ม แอล แล้ว เอ็ม แอล คันนี้นะครับสภาพดีมากๆนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกเบาะภายในนี่คือไม่ช้ำเลย เพราะว่าด้วยการใช้งานคันนี้นะครับวิ่งเพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองด้วย และที่สำคัญนะครับปีของรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า ด้วยนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับห้ามพลาดนะครับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้นะครับถ้าไม่จัดเนี่ยถือว่าพลาดกันแน่นอนนะครับขอบคุณครับ รถไซส์ใหญ่ไมล์น้อยด้วยงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับ กับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มาที่เบนซ์ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ